อืม กัด กัดโดนหรือเปล่า โดนครับโดนเอาไม้ไปแล้วครับ โดนครับ อื่นครับ โอ้ใสสวยด้วยครับ นี่นะครับ นะครับ หญ้าออก กัดกบยางแก้คันนะครับ ตัวนี้ส่ง สักพักหนึ่งนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะครับกบยางแก้คันสีเขียวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับคืนเข้าไปเลย ฝากผลงานด้วยนะครับกบยางแก้คันสีเขียวครับผม สุดยอดจริงๆครับ